สวัสดีครับ ผม DJ จอมยุ่งนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่บ้านม้งดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่ ความผูกพันและการพึ่งพาอาศัยป่าที่เปรียบเสมือนเป็นบ้านของม้งทำให้เกิดวิถีแห่งการดูแล รัก เคารพป่า บ้านม้งดอยปุย หนึ่งในชุมชนม้งที่อาศัยผืนป่าในจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในเครือข่ายสมัชชาสิ่งแวดล้อมม้งที่มีการบริหารจัดการคอยป้องกันไฟป่าในพื้นที่ของตนเอง และประสานร่วมมือกับชุมชนม้งอื่น จนเกิดเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งในการป้องกันไฟป่า วันนี้นะครับเราจะพาไปดูวิธีการดูแลรักษาผืนป่าของพี่น้องชาวบ้านม้งดอยปุยกันครับ สวัสดีครับพ่อหลวงคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับพื้นที่นี้นะก็คือกลุ่มผู้เฒ่าผู้แก่ก็คือผู้นำมาหลายสมัยแล้วที่เราเริ่มทำตั้งแต่เราสมัยเด็กๆแล้ว
บ ครับ ครับ
ก็เป็นผืนป่าที่เราดูแลก็ขยายไปเรื่อยๆตามเขตหมู่บ้านเลยเมื่อก่อนนี้เราก็เอาแค่เฉพาะตาน้ำอย่างช่วยห้วยตรงนี้เราก็เอาเฉพาะลอกข้างไหนๆจองยุ่งมาแล้วก็เราจะพาไปดูที่เป็นจุดตรวจ
ครับผม ฮะ ครับ ยินดีแล้วเดี๋ยวอยากเห็นเหมือนกันว่าเขาดูแลกันยังไงนะฮะ
นะครับครับ แล้วก็ครับ แล้วก็จะได้เห็นคณะพี่ๆน้องๆเขาบอกว่าเวลาเขาไปเนี่ยใช้เส้นทางประมาณยังไง
ครับผม
ครับผม
อ่ะงั้นเราไปเลยพ่อ
ครับมาเลยครับ
โอ้โห
นี้เป็นจุดคัดกรองครับคัดกรองคนที่เดินผ่านเส้นทางนี้เพราะว่าจากตรงนี้จะเข้าป่าว่าคนเหล่านี้เขาจะไปที่ไหนเขามีที่อยู่ตรงไหนลักษณะตรงนี้ก็คือเป็นการคัดกรองใครออกมาเวลาเท่าไรคนเข้าเวลาเท่าไรเราก็จะได้รู้ครับ
ฮะ อ๋อ ก็เลยตรวจได้ง่ายเลยทีนี้โอ้โหอันนี้เป็นเป็นอีกหนึ่งมาตรการในการป้องกันนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วพี่ๆของเราที่ยืนเท่ๆกันอยู่รอบๆนี่นะโอ้โห
กลุ่มนี้ครับหน่วยนี้ก็เหมือนกับเป็นหน่วยลาดตระเวน
ครับ
หน่วยไปเร็วหน่วยม้าเร็วเลยถ้าเกิดมีคนพบมีอะไรหรือมีคนที่อยู่ฝั่งนู้นโทรแจ้งมาเราก็จะได้ให้หน่วยนี้เข้าไปดูก่อน
ครับ งั้นเราเดี๋ยวไปดูเลยไหมฮะ
ครับ
อ่าพร้อมแล้วไปเลย
ครับ
ดูครับบรรยากาศฟินมากครับคุณผู้ชมครับคือนี่อยู่ท่ามกลางป่าที่แบบอุดมสมบูรณ์มากนะฮะเสียงนกร้องแล้วก็อากาศบริสุทธิ์มากเลย
ครับ ครับ เสียงแมลง ครับก็ก็คือในความเชื่อของพี่น้ำมงอยู่แล้วนะมันคือมันเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าเทศแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดอยปุยอย่างเงี้ยเราก็เชื่อได้ว่าเทศสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ทุกห้วยทุกเขา
ฮะ ครับ
ไม้ทุกต้นอาจจะที่เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเราทำอย่างเงี้ยเราก็อาจเชื่อว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ปกป้อง
ครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยพื้นที่เหล่านี้เคยเป็นพื้นที่ทำกินของพวกเรา
ครับ
มันก็เป็นบ้านเก่าเป็นไร่เก่าฉะนั้นเราเห็นว่าไม้ไม้เนี่ยส่วนมากที่เป็นไม้เล็กเป็นไม้รุ่นใหม่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราดูแลถ้าเราไม่ดูแลถ้าเกิดไฟเข้า
ฮะ
อันนี้ก็คือแค่พลิกตาเลย
ไปหมดเลยนะต้นเล็กๆนี่ไปหมดเลยนะ
พลิกตาเลยพลิกตาหมดเลยเพราะว่ามันก็แค่สิบกว่านาทีมันไหม้หมดเลยพอเรากันไฟไม่ให้ไฟเข้าเนี่ย
ครับ ครับ
มันเติบโตโดยมันฟื้นโดยธรรมชาติมันเติบโตโดยธรรมชาติไอ้พวกถ้าเป็นตอเดิมเนี่ยพอไฟไม่เข้าเนี่ยมันโตไวมาก
ฮะ มันก็โตไวขึ้นอ่า
ใช่ เราสามารถดูแลป่าเนี่ยก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนกับว่าเราเป็นพยานที่ว่าเราสามารถอยู่กับป่าได้
ครับ ครับพื้นที่นี่ <laughs> ไม่ได้ง่ายเลย
ครับ
มีการแบ่งหน้าที่ดูแลกันยังไงบ้างเนี่ย
ครับของของเราเราแบ่งเป็นสิบสามชุดชุดที่หนึ่งช่วงที่หนึ่งชุดที่หนึ่งช่วงที่สองเราก็จะแบ่งเป็นช่วงช่วงเจ็ดช่วงสิบเจ็ดกิโล
สิบเจ็ดกิโล
ครับครับสิบเจ็ดกิโลที่เราทำแนวแบบแบบนี้แต่อีกห้ากิโลคือเป็นแนวถนน
แล้วแล้วในส่วนของหน่วยงานรัฐล่ะครับมีเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน
สนับสนุนในเรื่องของการมาลาดตระเวนมาร่วมทำกิจกรรมเอื้อในเรื่องขององค์ความรู้เอื้อในสิ่งที่เอื้อได้สร้างความมั่นใจให้กับตัวชาวบ้านให้เขารู้สึกว่าหน่วยงานนี้สนใจคิดว่าเป็นจุดเหล่านี้ที่เราจะต้องทำต่อเนื่อง
วันนี้เราก็พาไปรู้จักกับวิถีม้งใส่ใจสิ่งแวดล้อมกันแล้วนะครับทำให้พวกเราเนี่ยได้เห็นถึงกลุ่มคนที่เขามีการร่วมแรงร่วมใจกันดูแลรักษาป่าช่วยป้องกันไฟนะครับจากการทำแนวกันไฟและก็เวรยามที่ช่วยกันดูแลในชุมชนไม่ใช่เพียงแต่ที่บ้านม้งดอยปุยเท่านั้นนะครับทุกวันนี้เนี่ยพี่น้องชาวม้งในหลายจังหวัดเนี่ยเขาได้รวมตัวกันในนามเครือข่ายสมัชชาสิ่งแวดล้อมม้งสิบสี่จังหวัดแล้วก็กำลังจะเชื่อมร้อยนะครับไปยังเครือข่ายชาติพันธุ์อื่นๆนะครับที่ช่วยกันเนี่ยทำเรื่องนี้กันอย่างจริงจังแบบมีแบบแผนด้วยแล้วก็จะเป็นหนึ่งพลังสำคัญในปัจจุบันครับที่ช่วยลดปัญหามลพิษฝุ่นควันให้กับสังคมไทยมาโดยตลอดนั่นเองครับ
ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันสนับสนุนกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วก็เราที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็อยากทำหน้าที่นี้ไปตลอดกาลนะครับ ที่เรายังอยู่ที่นี่นะครับผม